วันนี้ติมาฉีดโมเดอร์นา
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังซอยวัด
ที่โชว์ดีซีนะคะ นี่ เข็มที่3นะคะ
นิดนึงนะ ปวดหน่อยนะคะตอนดันยา
ปวดจริง
ยามันเข้มข้น เรียบร้อยค่ะสังเกตอาการด้านในนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปสังเกตอาการนะคะ หลังจากที่สังเกตอาการนะคะ ก็ ปวดข้างที่ฉีดอะค่ะ ข้างซ้ายนะคะ ก็คือปวด ซึ่งยามันก็ เป็น ยามันก็แรงอยู่นะ ก็คือปวด ไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนนะคะ ก็แค่ปวดเป็นเรื่องปกตินะคะ มาฉีดที่โชว์ดีซีก็พื้นที่กว้างดีนะ ดีตรงที่ว่าไม่มีคนแออัดนะคะ ก็เป็นข้อดี เรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มที่3 <laughs> โหยอันนี้เย็นว่ะ เย็นไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแล้วนะคะ ก็ ยังปวดอยู่นะ คือปวดแบบ ไม่มีแรงนะ แล้วก็แบบ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ แล้วปวดข้างเดียวด้วยนะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าเพื่อนติมก็ไปฉีดมาก็ มีอาการปวดเหมือนกัน แต่ก็ ยังสบายดี ยังไม่แบบ ไม่ได้ปวดหัว ยังไม่ได้แบบเอฟเฟกต์ข้างในก็ยังไม่มีนะคะ มีแต่ แค่ปวด แขนข้างที่ฉีดนะคะ รีวิว <coughs> วันที่2 ยังปวดแขนอยู่เลย เนี่ย ปวดมาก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  แล้วแบบ ปวดแล้วก็ตื่นกลางดึกอะ ตื่นหลายรอบอะ แล้วก็ทำให้เพลียมากเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นเช้าด้วย ก็เลยทำให้ ง่วง บวกกับปวดแขนก็ เมื่อเช้าที่บอกไปก็คือปวดมาก ปวดจนแบบมันทรมานนะ แล้วก็ไข้ขึ้นด้วย แล้วก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จัดยาแรงให้เลยนะคะ <laughs> เป็นยาแก้อักเสบแล้วก็โอ้ หลายบาทอยู่นะ <laughs> ก็ พอกินข้าวแล้วก็กินยา แล้วก็นอนพักสักแป๊บหนึ่งก็อาการดีขึ้น เขาบอกว่า ถ้าฉีดแล้ว ถ้าฉีดยาแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่จะ เกิด side effect ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามัน เลย 3 วัน 4 วันแล้วไม่หายอ่ะ แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนแล้ว แต่ถ้าแบบว่าหลังจากฉีดวัน 2 วันเป็นไข้อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเป็น side effect จากวัคซีนนะคะ ก็ อันนี้ก็คือโล่งละ ก็คือเป็น side effect จากวัคซีนนะคะ ก็ตอนนี้ อาการดีขึ้น แต่ก็ยังไงก็ต้องนอนพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ นี่ ซื้อสปอนเซอร์มาด้วย ปิดโลโก้ไว้ <laughs> และ ท่านี้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ